ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ มีโครงการดีๆให้กับผู้ที่เจ็บป่วยพิการติดเตียง ทุกพลภาพ หูหนวกตาบอดบ้าใบ หรือแม้แต่คุณเป็นโรคร้ายต่างๆ นอนให้อาหารทางสายยาง ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ยังรับเข้ามาเป็นสมาชิกในโครงการสัจจะสงเคราะห์พลังบุญนะคะทุกท่าน วันนี้โครงการดีๆแบบนี้คุณมาดามปุ้ยมาแบ่งปันและมาบอกเล่า ให้ใครหลายๆคนที่ไม่สามารถทำประกันชีวิตได้ เข้ามาทำโครงการสัจจะสงเคราะห์พลังบุญจากชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์นะคะ รายละเอียดต่างๆ หากใครสนใจหรืออยากทราบรายละเอียดมากกว่านี้ ให้สอบถามที่กล่องข้อความจากครูมาดามปุ้ยนั่นเองนะคะ มีรายละเอียดที่ชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้ หากใครสงสัยมากกว่านี้นะคะ เรายังสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ทาง Google หรือแพลตฟอร์มต่างๆได้หมดเลย พิมพ์คำว่าชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์เข้าไปนะคะ แล้วก็จะเด้งขึ้นมาให้คุณเห็น และตรวจสอบใครคือประธานใครคือท่านเลขา ใครคือผอ.โรงเรียนพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ คุณจะทราบหมดเลย ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่เท่าไหร่ หรือแม้แต่เบอร์อะไรต่างๆนานาอยู่ในนั้นทั้งหมดนะคะ ทุกท่าน หากใครนะคะไม่เชื่อใจเข้าไปตรวจสอบได้หมดเลยนะคะ วันนี้คุณมาดามปุ้ยมาบอกโครงการดีๆสำหรับใครที่สนใจอยากจะ ให้ญาติพี่น้องที่ ดังกล่าวเข้ามาหรือแม้แต่คนคนไม่เป็นอะไรเราก็ยังรับเช่นเดียวกันนะคะ สอบถามได้ที่ครูมาดามปุ้ยนั่นเอง